รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตโฟไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับรายการ Wink Wink English และพิธีกรสุดหล่อผมเองนะครับ อาจารย์อดัมวันนี้เราจะไปดูกันครับว่าสาวน้อยของเราจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง และจะสามารถช่วยเหลือชาวต่างชาติอะไรได้บ้างนะครับ ไปดูกันเลย
What is that tall tower over there called?
ฮะต้นปาล์มอะเหรอ เออ ที่นี่ต้นปาล์มเยอะเนอะ สูงด้วย
No, what is the tall tower over there called?
คอ โทรศัพท์จะโทรศัพท์
Yeah.
โอ้ยแล้วไม่บอก
Yeah.
โทรศัพท์เหรอ ไม่มีนะตู้โทรศัพท์อ่ะ เอาของเราไหมเอาโทรศัพท์เราเนาะ เอาไหม เอาไหม ฮะ
What is the tall tower over there called?
ไม่ได้โทรเหรอ
แย่แล้วนะครับ สงสัยจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปดูกันครับว่าเขาถามว่าอะไรครับ What is that tall tower over there called? ชาวต่างชาติเขาอยากรู้ว่าเครื่องเล่นที่เป็นหอคอยสูงๆเขาเรียกว่าอะไรคำว่า tall ก็แปลว่าสูงนั่นเองนะครับ ตรงกันข้ามกับคำว่า short ที่แปลว่าเตี้ยหรือสั้นนะครับ ส่วนคำว่า tower ก็เป็นอาคารที่มีลักษณะสูงมากๆ หรือหอคอยนั่นเองนะครับคำว่า call ก็แปลว่าเรียกนะครับ ถ้าใช้กับ verb to be แล้วเปลี่ยนเป็นกริยาช่องที่ 3 ด้วยการเติม ed อย่างในประโยคนี้ก็จะเป็น is called ซึ่งแปลว่าถูกเรียกว่า ดังนั้น what is that tall tower over there called จึงแปลได้ว่า หอคอยสูงๆตรงนั้นเรียกว่าอะไรครับ คราวนี้เรามาดูคำศัพท์ของน้องฟ้าบ้างนะครับคำว่า high ก็แปลว่าสูงนะครับ ส่วนคำว่า sky ก็แปลว่าท้องฟ้านะครับ แล้วคำว่า view ก็แปลว่าวิวทิวทัศน์หรือมุมมองนะครับ ถ้าอย่างนั้นน้องฟ้าลองบอกเขาสิครับว่า หอคอยนี้ชื่อว่าอะไรครับ It's called Siam Tower. It gives us a bird's eye view of the city.
มันเรียกว่าสยามทาวเวอร์ที่นั่นเราจะได้เห็นภาพที่มองจากมุมสูงนะครับคำว่า bird's eye view แปลว่าภาพที่มองเห็นจากมุมสูงนะครับ ก็เหมือนกับว่าเรามองวิวนี้จากสายตาของนกยังไงครับ
What is that tall tower over there called?
อ๋อ It's called Siam Tower. It gives us the bird's eye view of city.
Oh, okay. Cool. Huh.
อยากถ่ายรูปเปล่า มาถ่ายให้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
Uh-huh. What is that tall tower over there called?
อ๋อ It's called Siam Tower. It gives us the bird's eye view of city.
Oh, okay. Cool. Huh. What are they lining up for?
Day เหรอ อ๋อ วันนี้วันศุกร์ วันนี้วันศุกร์
Yeah, what are they lining up for?
ไม่ได้ไลน์ไม่ได้โกหกจริง ๆ วันนี้วันศุกร์จริง ๆ ไม่ได้ไลน์ไม่ได้โกหกจริง ๆ นะ วันนี้วันศุกร์
Huh?
เข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วครับน้องฟ้า เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปดูกันครับว่าเขาพูดว่าอะไร What are they lining up for? ซึ่งแปลว่าพวกเขาเข้าแถวทำอะไรกันคำว่า line up ก็แปลว่าเข้าแถวนะครับ อีกคำหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกันก็คือ queue up ซึ่งแปลว่าเข้าคิวนั่นเองนะครับ ชาวต่างชาติคงอยากจะทราบว่ามีคนต่อแถวกันทำไม งั้นเราตอบกลับไปอย่างนี้ดีไหม They are waiting for the ride to open ซึ่งแปลว่าพวกเขาเข้าแถวเพื่อรอเครื่องเล่นเปิดนะครับ They are waiting for the ride to open คำว่า waiting for ก็แปลว่ารอ ส่วนคำว่า the ride ก็คือเครื่องเล่น แล้วสุดท้ายคำว่า open ก็ใครๆก็รู้ว่าแปลว่าเปิดนั่นเองนะครับ เอาเลยครับน้องฟ้าลองตอบดูใหม่นะครับ
What are they lining up for?
อ๋อ They are waiting for the ride to open.
Ah, okay.
อยากเล่นเปล่าไป เล่นป่ะ
Okay.
เป็นไงบ้างครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดใช่ไหมครับ แค่ตั้งสติก่อนแล้วค่อยตอบแล้วจะสื่อสารรู้เรื่องกับชาวต่างชาติได้อย่างเข้าใจนะครับ วันนี้เราต้องขอขอบคุณสยามพาร์คซิตี้สำหรับสถานที่ถ่ายทำนะครับ ยังไงก็สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะติดต่อมาทางรายการติดต่อได้ ที่นี่นะครับ อย่าลืมดูคำศัพท์ตอนท้ายรายการด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับรายการ Wink Wink English นะครับ สวัสดีครับ
What is that tall tower over there called?
อ๋อ It's called Siam Tower. It gives us a bird's eye view of city.
Oh, okay. Cool. Huh.
อยากถ่ายรูปเปล่า มาถ่ายให้ เอาไหมเอาไหมเอา ไหม
Uh-huh, uh-huh. What are they lining up for?
อ๋อ They are waiting for the ride to open. <laughs>
Ah, okay.
You wanna เล่นเปล่าอยากเล่นเปล่าไป เล่นว่ะ
Carousel ม้าหมุน Awning กันสาด Paddle boat เรือถีบ Dish จานดาวเทียม
ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตโฟไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา